สวัสดีค่ะ มายวิรพรจิรเวชสุนทรกุลนะคะ ตอนนี้อายุ 18 ปีค่ะ และมายก็กำลังมีผลงาน ละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์ช่อง 3 9โมงครึ่งค่ะ แล้วก็กำลังจะมีภาพยนตร์นะคะ เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ เรื่องจิตสัมผัส 3D ค่ะ วันที่ 22 สิงหาคมค่ะ คราวที่แล้วนะคะมายได้ลองเล่นโทรศัพท์ Nokia Asha 311 ซึ่งชอบมาก แล้วมาวันนี้นะคะมายก็ได้เล่นนี่โทรศัพท์ Nokia Asha 501 ต้องขอบอกว่าชอบมากเลยเพราะว่าดีไซน์สวยมากๆ อีกทั้งนะคะยังตอบโจทย์วัยรุ่นได้ครบทุกข้อเลย ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Twitter อีเมล Google Talk และอีกทั้งดู YouTube ได้ด้วยค่ะ ต้องขอบอกว่าชอบมากประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็มีดีไซน์ที่สวย วัสดุทนทานตกก็ไม่แตกค่ะ เลิศจริงๆ ชอบมากค่ะ แล้วที่โดนใจมากๆนะคะ ก็คือนี่ Nokia Asha 501 สามารถเปลี่ยนสีฝาหลังได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าเราจะใส่ชุดสีไหนแล้วก็สามารถเปลี่ยนฝาหลังให้แมทกับชุดของเราได้ค่ะ และเราก็ยังมีนวัตกรรมใหม่ในเจ้า Nokia Asha 501 นี้ด้วยนะคะ เรียกว่า Nokia Fast Lane ค่ะ ซึ่งจะคอยแบบว่าจดจำแอปที่เราชื่นชอบ หรือว่าเราใช้บ่อยๆ ไว้ในหน้านี้นะคะ จะทำให้เราเข้าถึงง่ายเพียงแค่สไลด์ปุ๊บครั้งเดียวค่ะ จากที่มายได้ลองเล่นนะคะ โทรศัพท์ Nokia Asha 501 ต้องขอบอกเลยว่าเหมาะกับวัยรุ่นในยุคนี้มาก เพราะว่านอกจากดีไซน์จะสวยเก๋ไม่ซ้ำใครแล้วนะคะ ยังราคาเบาๆอีกด้วยค่ะ เราสามารถเป็นเจ้าของได้สบายๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจหรือว่าอยากลองเล่นดูก็ไปลองเล่นดูได้นะคะ